ที่ฝนโปรยลงมา
พายุหิมะครับในครั้งแรก ธันวาวันที่16นะครับ ตอนนี้ก็ทุ่มหนึ่งแล้วเนาะ เดี๋ยวจะหยุดตกก็ประมาณตี 3ถึงตี 5ได้ ดูด้านล่างที่หน้าบ้านครับ
อากาศชื้นนะคืนนี้ระวังหนาวนะแบบนี้ก่อนเข้านอนเป่าผมไม่ดีฉันกลัวเธอจะไม่สบายที่โทรมาหาเธอกดมาแบบไม่ได้ตั้งใจไม่ได้คิดอะไรแค่กลัวเธอไม่สบายเท่านั้น เท่านั้นแค่อยากจะรู้ว่าตรงที่เธอยืนนั้นมีฝนตกไหม สบายดีไหม
หน้าต่างหลังบ้านในห้องนอนป้าสุขเขาก็ มีแต่หิมะเกาะกระจกครับ เพราะเมื่อกี้ถ่ายช็อตเมื่อกี้แล้วก็ช็อตนี้ต่อเลยครับ โอ้โหเรียกว่าแรงมากๆ
แค่อยากจะรู้